สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามครับ ผู้ที่กด Subscribe ครับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ครับ ทางช่องเสี่ยบี้OFFICIAL ครับ อุ๋งอิ๋งออกแล้ว
มือมิกของเราสุดยอดเลยวันนี้
ใช่ เอาเล่นใกล้บ้านเพิ่นเด้
เนี่ย
พี่น้องที่อยู่ภายนอกเฝ้าเข้ามาทางในเด้อ อ่ะ มาพี่ฝ้ายมา อุ๋งอิ๋งเอาอีกไหมเนี่ย
เอาอีกไหมลูก
จ้า
นี่แหละร้องอีกบ่
เดี๋ยวแม่ร้องเลยจ้า
เออ ถ้างั้นอุ๋งอิ๋งร้องเพลงนี้ วันอุ๋งอิ๋ง
เดี๋ยวเจอฝ้ายนิรุบลนะเพลงนี้นะ
แม่ฝ้ายบ่แม่นอุ๋งอิ๋งจ้ะ
ดี
เดี๋ยวเจอฝ้ายนิรุบลร้องเด้อ เลือกเขาซะอ้าย อย่าเจ็บคอเด้อ
นี่ เดี๋ยว พี่เบน
เลือกเขาซะ
อ้าย
แต่ว่าคนเจ็บ
ออร่า
หลังจากจบเพลงนี้เรียนเชิญคณะกรรมการเตรียมตัวหลังเวทีเลยนะครับ
ผู้ใดออกล่ะ ผู้ใดอะ
ให้รับรางวัลลูก มีบ่ล่ะ ไป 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 แต่มีวัดที่ใส่
ออก้า
ออก้าใครอะ
เพลงวัดศิวดลที่ใส่
เมื่อวานลอง
แม่นี่มันของมองแม่เน็ตแม่เลยเท่าไหร่ เยอะ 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 หัวหลอกกัน ลงให้แล้วนะพี่วัดนะ ยังจำไม่เคยลืมลืม เคยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไย จะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ชื่อที่ต้องมีต่อไป จะเรียกลำไยทำไมล่ะนะ หรือเห็น ฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนา ไม่รักฉันก็ไม่ว่า แต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ไม่ใช่ลำไยจริงๆ เธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นนา เธอเรียกฉันว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่น้องไม้มีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโมน้องอันน้องฟันก็ยังดี น้องเมย์ชื่อเท่จะตาย ทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่ น้องอุ๋งน้องอุ๋งน้องอิง เป็นอย่างบ่เออ นั่นแหละคุณพี่ ก็ที่คนเลี้ยงช้างสู้ถือบ่ โอ้ย กูก็บ่ได้ยิน เอาไหมคุณพี่ โอ้ย กองส่งก่อนจังเขา น้องกิฟ โอ้ โอเค โอ้ย เพลงก็บ่ได้ฟัง เน็ตก็เล่นบ่ได้หยังวะ ไปตรงไหนพี่ เอาใหม่ตั้งแต่แรกเลยเหรอแฟน โอเค แฟนชาวบ้าน ให้ลองตรงไหนบอกเด้อ ขออนุญาตซาวด์เช็คนะคะ ยังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไย จะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ที่พี่ต้องมีของไป มาเรียกลำไยทำไมล่ะนะ หรือเป็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนา ไม่รักฉันก็ไม่ว่า แต่อย่ามาเรียกคุณลำไย ถามจริงๆ เธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิฟเชอรี่ น้องกิฟเชอรี่ น้องไผ่มีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโมน้องอันน้องปันก็ยังดี น้องเมย์ชื่อเพลงก็ตาย ทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่ น้องแอนน้องพีชน้องเปิ้ลเป็นยังเบอร์ นั่นล่ะคุณพี่ เธอหรือจะมีคนที่เลี้ยงช้าง ส่วนทรงนี้ ลูกทุ่งแบบอเมริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวัน นำแฟชั่นทันสมัย กระโปรงสั้นเต็มอก ทรงผมก็ทำให้ไล่ กระเป๋าก็พกมาได้ กางเกงก็ยีนลีวาย มาเรียกลำไยคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ดี เด้อ มอบให้พระเอกวัดศิวดลนะคะ ถามจริงๆ เธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจ หรือว่ามองที่หน้าตา ฉันอยากรู้ วันไหนฉันสวยขึ้นมา เธอนั่นนะ จะเรียกฉันว่าอะไร น้องกิมเชอรี่น้องใหม่มีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน หรือว่าน้องแอนน้องอันน้องโบน้องฮัทน้องปั้นก็ยังดี น้องเมย์ชื่อแท้จะตาย ทำไมไม่มาเรียกกันล่ะนี่ น้องแพรน้องพิมน้องเอิญจะเป็นอย่างบ่เออกันล่ะคุณพี่ เธอหรือจะมีแฟนที่คนเลี้ยงช้าง สวดทรงนี้ลูกครึ่งแบบอเมริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นทันสมัย จมูกดูสั้นเป็นคม สูงก็ทำให้อาย กระเป๋าก็พกก็ได้ กางเกงก็ยีนวาย จะเรียกลำไยแล้วคิดดูให้ดี คิดดูให้ดี คิดดูให้ คิดพ้องานวันเด็กเนาะ
นะครับ ในช่วงนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ไปยังทางทีมงานผู้จัดคณะกรรมการผู้จัดงานนะครับ ขึ้นสู่บนเวทีเพื่อกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานกติกาของหมู่บ้านและชุมชนให้ได้รับทราบนะครับ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ